ฉันทักทายทุกคน เรากำลังติดต่อกับคุณ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน มาศึกษาแต่ละพารามิเตอร์อย่างละเอียดเพิ่มเติมด้านล่าง หากจำเป็นก็สามารถหยุดวิดีโอได้ เราขอแนะนำให้พิจารณาตัวบ่งชี้แต่ละตัวขององค์กรที่กำลังศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น ตอนนี้มาดูตัวชี้วัดหลักของบริษัทกัน Mastercard Incorporated ที่คือ MA บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยการจำแนกประเภท GURU Markets บริษัท Mastercard Incorporated อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Payments มี สี่สิบแปด องค์กรเข้าร่วมการประเมิน ผลลัพธ์ของบริษัทที่เกี่ยวข้องเป็นดังนี้ ลบ สองจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดหก คะแนน หากมองกว้างๆจะเห็นได้ว่าอยู่ในกรอบของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวม เราพบว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ สองจุดห้า คะแนน Mastercard Incorporated การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Mastercard Incorporated และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนหุ้น Mastercard Incorporated แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Mastercard Incorporated มีมูลค่ารวม ห้าแสนหกพันสองร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าทุนของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก พันล้านดอลลาร์ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ และงบดุลการลงทุนของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและส่วนแบ่งทุนในงบดุลเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Mastercard Incorporated ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้าแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าทางบัญชีของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แยก ลบหนึ่ง คะแนน หนี้สินของบริษัทมีจำนวนถึง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบหก พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของส่วนของผู้ถือหุ้น ระดับหนี้สินทางการเงินของบริษัทแย่มาก ลบสอง คะแนน อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ สามสิบจุดหก การประเมินอัตราราคาตลาดต่อกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบหนึ่ง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการกำไรที่คาดการไว้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการกำไรในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ หกจุดเจ็ด การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อรายได้ของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อยที่ไม่ดี ลบหนึ่ง คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ที่คาดการไว้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ สามสิบห้าจุดห้าหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวบ่งชี้ปริมาณการขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายเมื่อเทียบกับผลการดำเนินงานของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่จำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ แปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง สองร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทคือ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสอง พันเหรียญสหรัฐ ในขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยนั้นมี สี่ล้านสองแสนหกหมื่น ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนตลาดต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ศูนย์ คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานคือ สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดสาม พันเหรียญสหรัฐ ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ดอลลาร์ พัน การประเมินผลกำไรต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ของบริษัทต่อพนักงานแต่ละคนอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ อยู่ในหมวดหมู่ย่อย หกแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ คะแนนยอดขายต่อพนักงานเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนหุ้นที่ถูกขายชอร์ตอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยและสี่สิบหกของบริษัท Mastercard Incorporated ในขณะที่สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ มีค่าประมาณเท่ากับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญสหรัฐ ราคาประมาณที่คาดการไว้สำหรับหุ้นของบริษัทคือประมาณ หกร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณดูได้ดีกว่า ลิงก์ไปที่ตารางคำสั่งซื้ออยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางลำดับประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะทั้งหมด ในฤดูกาลปัจจุบัน โดยระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัท Mastercard Incorporated ระบบสารสนเทศและการอ้างอิงการประเมิน GURU Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดคำสั่งซื้อเนื่องจากวิดีโอนี้เป็นเพียงภาพรวม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU Markets